ถ้าพูดถึงปลาฉลามที่ลึกลับที่สุดในโลกต้องนี่เลยครับปลาฉลามผีมันเป็นสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึกที่พบเห็นได้ยากมากๆอยู่ในประเภทของพวกปลากระดูกอ่อนที่มีวิวัฒนาการแยกตัวออกมาจากฉลามตั้งแต่เมื่อ 400 ล้านปีที่แล้วนะครับและมันก็ยังไม่เคยวิวัฒนาการเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาไปเลยสักนิดนะครับเรียกได้ว่ามันอยู่บนโลกนี้มานานกว่าไดโนเสาร์เสียอีกนะครับโดยพวกมันมักจะอาศัยอยู่ที่บริเวณพื้นทะเลทรายที่มีความลึกประมาณ 2,600 เมตร มีลำตัวยาวประมาณ 1.5 เมตรมีหัวขนาดใหญ่และมีช่องปิดเหงือกเพียงแค่ช่องเดียวลักษณะผิวหนังของมันจะเรียบเนียนมีสีน้ำตาลถึงเทาบางชนิดก็มีลายจุดและมีครีบหลังที่เป็นกระดูกอ่อนไม่มีฟันที่แหลมคมแต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของฉลามผีก็คือพวกมันจะมีจุดเล็กๆอยู่บริเวณหัวที่เหมือนกับประสาทสัมผัสช่วยในการนำทางในการหาอาหารมิหนำซ้ำปลาฉลามผีบางสายพันธุ์มันยังมีอวัยวะเพศที่ยืดหดได้อยู่บนหัวของพวกมันอีกด้วยนะครับซึ่งในขณะเดียวกันปลาฉลามผีตัวเมียมันก็ไม่ได้มีช่องคลอดอยู่บนหน้าผากแต่มันก็มีความพิเศษเล็กๆเหมือนกันนะครับนั่นเป็นเพราะว่ามันจะมีรังไข่และมดลูกอย่างละ2อันโดยนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าด้วยระบบอวัยวะภายในที่พิเศษของตัวเมียมันจะสามารถเก็บสเปิร์มไว้ใช้ทีหลังได้นานถึง3ปีเลยนะครับช่างถือได้ว่าเป็นสัตว์อีกประเภทหนึ่งที่แปลกจริงๆ